นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่สถานีวัดน้ำ 42 จังหวัดนครสวรรค์วันนี้มีปริมาณน้ำไหลผ่าน 2,683 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำยังต่ำกว่าตลิ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นก่อนไหลไปรวมกับน้ำที่มาจากแม่น้ำสแกกรังอีก 410 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้มีปริมาณน้ำ 3,093 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีไหลลงสู่เขื่อนเจ้าพระยา กรมชลประทานสามารถรับน้ำเข้าระบบชลประทานทั้งสองฝั่งได้เพียง 293 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนื่องจากยังคงมีปริมาณน้ำในพื้นที่จากฝนที่ตกในช่วงที่ผ่านมาส่งผลให้ปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มมากกว่า 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกำหนดกรมชลประทานได้พิจารณารับน้ำเพิ่มเข้าสู่ระบบชลประทานลำเลียงสู่ทุ่งรับน้ำหลากตอนล่างรวม 10 ทุ่งซึ่งในช่วงที่ผ่านมาได้ชะลอน้ำเหนือไว้ที่เขื่อนเจ้าพระยาเพื่อลดผลกระทบด้านท้ายน้ำสำหรับปริมาณน้ำที่เพิ่มมากกว่าเกณฑ์กำหนดจะทำให้บริเวณนอกคันกั้นน้ำในพื้นที่จังหวัดชัยนาทพื้นที่จังหวัดอ่างทองพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมไปถึงพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำในเขตจังหวัดปทุมธานีและนนทบุรีมีระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย ทั้งนี้กรมชลประทานจะเร่งระบายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาโดยควบคุมการปิดเปิดประตูระบายน้ำคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสมุทรปราการตามจังหวะการขึ้นลงของน้ำทะเลเพื่อเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลให้เร็วยิ่งขึ้นพร้อมกับบริหารจัดการน้ำและควบคุมปริมาณการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาอย่างเต็มศักยภาพเพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนให้ได้มากที่สุด